เป็นไร
เหมือนจะร้องไห้
เคยเจอกูแม่งร้องไห้ทุกคนกูก็งง มาจากกำแพงเพชร คลองกุ่ง จะขายที่30 ไร่แม่งเป็นทุ่งนาให้เลยนะสีเขียวเลย ใกล้ SCG ป่ะ ต้องท้าไปบวงสรวงแล้วเนี่ยไม่ได้ผลอะไรเลย มึงอย่าบ้าพญานาคกันมากมึงเชื่อกูเถอะถ้ามึงเชื่อกูนะถ้ามึงเลิกไปมึงไปวัดอื่นที่ไม่เป็นร่างทรงไปทำได้ไม่ว่าแต่วัดเนี้ยส่วนใหญ่ที่กูพูดตรงๆนะ ร่างทรงทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้จะรดน้ำมนต์ให้ทุกคนแหละ แล้วก็ไปล้างขันเองได้เอาผ้าขาวห่อแล้วไปลอยน้ำเดี๋ยวน้ำมนต์แบ่งเอาไปลดซะให้เรียบร้อยแล้วเลิกซะ ต้องสาบานว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับตำหนักทรงอีกถ้ามึงกลับไปกูช่วยมึงวันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องที่มึงไม่ต้องกลัวอีก2 เดือนมึงจะขายได้ ลูกสาว2 คนเหรอปิ่นปัก กับปลาย คนเล็ก ปิ่นปักเราจะดื้อ ตามสนองมึงแล้วแหละ แหมเปลี่ยนนามสกุลซะยาวเลยนะกลับไปใช้นามสกุลพ่อดีกว่า นามสกุลเดิม กูเดามั่วๆนะเนี่ย พ่อชื่อมะลิ แม่ชื่อทองคำ ก็ยังอยู่ดีนะแต่ว่าญาติพี่น้องของพ่อตายกันหมดแล้วอ่ะ บ้านที่เฮี้ยนมากเลย เดี๋ยววันนี้จะรดน้ำมนต์ให้ แล้วก็จะลงหน้าทองให้ จะได้ขายที่ได้ พอขายที่ได้เธอก็คุ้มค่าที่เธอเหนื่อยมา2 วันที่มาหาฉัน
คือที่เหนื่อยมาแล้วคือไม่มีตังค์ติดตัวเลย
เดี๋ยวฉันจะให้เธอกลับไป10,000ให้กลับไปวันนี้แหละ ให้กลับไป10,000ดีไหม แล้วก็เอาไปใช้จ่ายค่าหอลูกที่ค้างไว้อะนะ เพราะว่าเธอใช้เครื่องสุดท้ายมาหาฉันแล้วนี่ ฉันก็จะช่วยต่ออายุเธอ ฉันให้10,000กลับเลย เดี๋ยวรดน้ำมนต์ก่อน แต่ถ้ากูให้10,000ทุกคนกูหมดตัวนะ ไม่ต้องหวังนะไม่ต้องหวังนะ10,000เอาเลขบัญชีมากูโอนให้
ไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่มีติดกระเป๋าตังค์
10,000บอกมึงแล้วเนี่ย เลขบัญชีมา โอนให้แล้ว10,000เรียบร้อยสลิปได้อ่ะ นะ10,000
คือมอง
เธอจะโชคดีเจอฉันสักกี่ครั้ง อันนี้อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเธอก็ได้ที่จะได้เจอฉัน เธอเจอยากมาก